การประยุกต์ใช้ในเชิงนิติวิทยาศาสตร์ ดี เอ็น เอ เป็นสารพันธุกรรม ซึ่ง ดี เอ็น เอ ของคนคนเดียวกัน ไม่ว่าจะมาจากเซลล์ส่วนใดของร่างกายจะมีรูปแบบที่เหมือนกัน ดังนั้น ดี เอ็น เอ จึงเป็นเหมือนสิ่งที่บอกให้รู้ว่าคนคนนั้นเป็นใคร และแตกต่างจากคนอื่นอย่างไร นี่คือตัวอย่างการตรวจ ดี เอ็น เอ โดยทั่วไปแล้วการที่จะบอกได้ว่าคนคนนั้นเป็นใคร จะพิจารณาจากรูปร่างหน้าตาวันเดือนปีเกิดตามข้อมูลในบัตรประชาชนหรือหนังสือเดินทาง แต่ถ้าจะให้ชัดเจนยิ่งขึ้นอาจดูจากรอยแผลเป็นหรือ นี่คือการปั๊มลายนิ้วมือ อย่างไรก็ตามลักษณะอาจเปลี่ยนแปลงได้ตามอายุหรือจากอุบัติเหตุหรือจากสารเคมี แม้ว่าลายพิมพ์นิ้วมือจะไม่สามารถบอกความสัมพันธ์ทางสายเลือดได้ว่า ลายพิมพ์นิ้วมือ ของลูกนั้นส่วนใดได้มาจากพ่อหรือ และนี่คือโครงสร้าง ดี เอ็น เอ